ใช่ไหม มาชมความน่ารักของน้องทูนหัวนะครับ หรือน้องแหวนทองนั่นเองครับ เขาเล่นอะไรของเขา ฮะ น้องทูนหัว เขาเล่นอะไรของหนูเนี่ย กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก แมป จะเขี่ยดินกิน ผมจะกินดินครับ กิน ผมจะกินดินครับ กินเป็นภูมิ คุ้มกันของน้องนะครับ น้องก็จะมีสัญชาตญาณของน้องเองนะครับ เอ๊ะอะไรอีก ทำอะไรอีก เล่นอะไรครับ ฮะ อีก ฮะ อีกครับ เล่นอะไร ฮะคุณหัว สวัสดีครับ เล่นอะไรครับ เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย เล่นตามภาษาเขาครับ <laughs> ติ๊กต็อกอีกยังงูเรา ขุดหาอะไรนั่น ฮะ ขุดหาอะไรครับ นี่ย
เป็นเปื้อนี่ขัดได้เลย หลังเปิด
มีเช็ดแบบปัดดินออกครับเช็ดค้างด้วย นี่เขาปัดนะครับปัดเพื่อปัดดินออกครับ ทูนหัว อี อี ฮะ อะไรครับ ทูนหัวครับ ตุ๊กกิ๊ก ตุ๊กกิ๊ก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรเหรอสวัสดีครับ ตบยุงให้ยุงกัดมั้ง นี่เห็นแบบยุงกัดแน่นี่ยุงนี่ อัพนี่เห็นไหม โอ้ยุงกัดยุงกัด ทูนหัวเยอะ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  เยอะ โอ้แม่หนูก็ยังไม่อิ่มพอ เดี๋ยว เอาละ ไหนวะ จะเอ จะเอ <laughs> ทำหัวครับ ทำเหมือนไม่รู้จักกันเลยทูนหัวครับ ทูนหัว
ไม่มา
ผมงอนแล้ว คอนเขียวไม่ได้พาน้ำโมเมมาด้วยผมงอนแล้ว ผมงอนแล้ว ผมงอนดีกว่า มันเกี่ยวไม่ได้พาน้ามาผมงอนแล้ว เยอะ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 ทุนหัว ทุนหัวครับ เยอะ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  ไหนวะ งอนครับงอน เยอะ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  หัว แหวนทอง ทำท่าไม่ได้ยินครับตอนนี้ เยอะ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  งอนครับ ทุนหัวงอนแล้ว เยอะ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 ทุนหัวเยอะ เยอะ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 ได้ป่ะ ทุนหัว ดูขา มาวะ ฮะ ทุนหัวครับ เยอะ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  มีงอนด้วยครับ จ๋าก่อน จ๋าด้วย จ๋า อ๋อ ทุนหัว มีงอนครับมีงอน หายงอนยัง มาวะเยอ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 ะ ไอเยอะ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  โอ้ทำทางงอนหายงอนหรือยัง หายยังครับ งอนอีกงอนอีก งอนอีกครับงอนอีก ก็ เป็นความน่ารักของน้องทุนหัวนะครับหรือน้องแหวนทองนะครับ น้องก็ครบ4 เดือนแล้วนะครับน้องทุนหัวนะครับ น้องครบ4 เดือนนี้4 เดือนเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครับ ครบ4 เดือน แหวนทอง ทุนหัว ทุนหัวครับ ทุนหัว ไหนว่า ก็โอเคนะครับ เอาความน่ารักของน้องทุนหัวนะครับมา ให้ชมกันครับคลิปของน้องทุนหัวนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ทุนหัวครับ ไปก่อนนะควันเขียวไปก่อนนะครับ ทุนหัว เยอะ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  ไหนวะ เยอะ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  เยอะ มีงอนครับมีงอนครับไม่ได้พาน้ำโมเมมาด้วยมีงอนนะครับ มีงอน น้องมีงอนนะครับ ไหนเยอะ ฮะ เยอะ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 จุกรู มีงอนด้วยมีงอนด้วย <laughs> มีงอนด้วยนะนี่หายงอนยังหายยังครับหายงอนยังฮะหายแล้วครับ หายแล้วครับผมหายงอนแล้ว ผมหายแล้วนะครับขอบคุณนะครับผมหายแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ